สวัสดีจ้า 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 มากินกันจ้า นี่ นี่ น้ำฝรั่งปั่น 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 นี่ เห็นไหมคะ น้ำฝรั่ง กินน้ำฝรั่ง มากินกันจ้า สุกัญญา อุมอิม มากินจ้าลูกรัก เต๋าอันนบ ตันอันนบ ชะลอ อภิวัน มากินจ้า เบลล่าจี๊บ เบลล่าจี๊บ มากินจ้าลูกรัก น้ำฝรั่งปั่น ฝรั่งกิมจู ฝรั่งกิมจูปั่นจะหอมหวานอร่อยมาก วิตามินซีเยอะนะ ป้องกันโควิด กินแล้วมันจะป้องกันโควิด ตากล้องทำอร่อยมาก ร้านแคนนาบิส แคนนาบิส แคนนาบิส อยู่ทางเดินระหว่างใบหยก 1 ไปใบหยก 2 บ้านเลขที่ 120/112 ค่ะ มากินได้เลย เสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์ เที่ยงถึง 6 โมงเย็น เสาร์อาทิตย์เที่ยงถึง 6 โมงเย็น เสาร์อาทิตย์เที่ยงถึง 6 โมงเย็นค่ะ มากินได้เลยนะคะ อยู่ทางเดินระหว่างใบหยก 1 ไปใบหยก 2 ค่ะ เปิดเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์เที่ยงถึง 6 โมงเย็น เที่ยงถึง 6 โมงเย็น โทรมาก็ได้ 0816304622 หรือไลน์มาก็ได้นะคะ @leena.gang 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 ไลน์มี @leena.gang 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 จ้า น้ำฝรั่งปั่นมีตั้ง 200 กว่าเมนูจ้า